สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเอส แม่น้ำเพนพารวยอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเข้าสามสองตัวเดียวนะคะ วันนี้นะคะจะมีจะมีฟันให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ แนวทางฮานอยทุกนอยและก็ลาวพัฒนานะคะ จุดธูปได้มาวันนี้ สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง อาจจะเป็น สี่ สาม สาม สี่ แปด สี่ สี่ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือจะเป็น เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม ก็ได้นะคะ หนึ่ง กับ เจ็ด ตัวเดียวกัน สาม กับ แปด ตัวเดียวกันนะคะ วันนี้แนวทางฮานอยทุกนอยและก็ลาวพัฒนา วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ นะคะ จะมีตัวฟันให้นะคะ วันนี้นะคะ ขอให้รวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะ ขอให้ได้ตำแซ่บๆ ขอให้รวยรวยปังปังวันนี้อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้แอดแม่น้ำเพนพารวยด้วยนะคะ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจหนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญหนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งการให้กำลังใจค่าใครนะคะ ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมนะคะ ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธินะคะ ประสิทธิธูปนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ตำฮานอยอ่าขอให้แนวทางฮานอยทุกนอย และก็ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สี่ สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สาม หรือจะเป็น แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ ตัดสลับอยู่ในนี้นะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้เป็นวันพฤหัสแนวทางฮานอยทุกนอยและก็ลาวพัฒนานะคะ อย่าลืม สาม กับ แปด ตัวเดียวกัน เจ็ด กับ หนึ่ง ตัวเดียวกัน สาม กับ แปด ตัวเดียวกัน เจ็ด กับ หนึ่ง ตัวเดียวกัน หรือจะมา สาม ตัวก็ สี่ สาม สี่ สาม หนึ่ง หรือ สี่ แปด หนึ่ง หรือจะเป็น สี่ สาม เจ็ด ก็ได้นะคะ สี่ สาม เจ็ด ก็ได้ สี่ สาม หนึ่ง ก็ได้นะคะ ขอให้ตามแซ่บๆขอให้รวยๆปังๆนะคะ วันนี้นะคะตัดสลับไปมาอยู่ในนี้จะมีฟันให้เหมือนเดิมนะคะ ขอให้วันนี้อย่าลืมกดติดตามหนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญ เพราะเราทำมาเพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มี เรียกน้ำค่าน้ำชากาแฟไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นนะคะ ขอให้ตะรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สาธุค่ะ ตัดสลับไปมานะคะ จะเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ แปด ก็ได้นะคะ แปด สี่ สี่ แปด ก็ได้นะคะ ขอให้รวยๆปังๆค่ะ